ลูกน้องผม
ผมเจอโปรครับพี่น้อง
นี่
ตอนนี้ผมเจอโปรแล้วครับ
ดูเอาไว้นะครับ
ดู
พี่ชายดูนะโป
พี่ภพด้วยฝากข่าวไปถึงพี่ภพซะด้วยนะครับ
สับ
นี่ผมนึกว่าเป็นพี่ภพซะอีกอะ
โปสับครับพี่น้อง ดูไว้นะครับ
ขึ้นชื่อพี่ภพอะ
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยฟังเอาไว้ละ
นั่นไง PPZ321
โปรตัวจริงนะครับ
ถ้าพี่ภพดูอยู่เนี่ยอยากให้พี่ภพ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไปทำคลิปลงในยูทูบว่าเป็นพี่ภพจริงหรือเปล่าครับ ผมว่าไม่น่าจะใช่พี่ภพนะครับดูนะครับ
คนจริงแน่ๆสิก็
มันโปรลอยฟ้านะครับ
ก
ดูเอาไว้ดูเอาไว้โปรลอยฟ้า
มา
เพื่อผมจนแตกตึกกันหมดนะครับ
โอ้ น้อง
กระเป๋ามันก็
ดูเอาไว้ นะ PPZ321 อีกแล้ว โอ้โห
แค่หัวเยอะจัง
ดูไว้นะครับ
แต่ 这个没有做没有像
นี่มัน ไม่น่าใช่พี่ภพนะครับ พี่ภพไม่น่าจะทำอย่างนี้ ดูไว้นะครับ มันเป็นโปรนะครับ ดูไว้ดูไว้ ดูไว้นะครับ
他说
ถ้าพี่ภพเห็นคลิปนี้เนี่ยอยากให้พี่ภพ
我呢，
ลงช่อง YouTube ด้วยนะครับ
那是你的来的。
ดูเอาไว้ดูเอาไว้ ดูเอาไว้เลย
โอ้
นี่เจอโปรแล้วเพื่อผมจนแตกตึกกันหมดเนี่ยไม่เคยเห็น
有可以有可以，
그리고 얘 나
โปร
他
อย่างนี้มาก่อนนะครับ
啊，打打打打打，
บนลอยฟ้าอย่างนี้
打你！
还有
ดูเอาไว้ดูเอาไว้
看看看看，
เฮ้ยนี่หัวหนึ่ง
ดูเอาไว้ล่ะ
โอ้โอ้นี่หัวหนึ่ง
โอ้โห
他丢他丢，看他他
เพื่อน นี่ไว้โอ้โห
哇！เออ别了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 ，
นั่นไง
哇，
นั่นไง PPZ321
<laughs> 那个
ดูเอาไว้เลยนะ
เกิน
ดูไว้
来个来个公，对木的木的公，
โกงโกง
我弄啊，铁路上嘛去吧。
โกง
就赶紧说呗，上下
เฮ้ยเฮ้ย
他们来干了，我这个样来哦。
โอ้โห หัวลั่น
啊，算了，这样不然也不来说了，挺好这样。
ใครจะไหววะปล่อยอย่างนี้ ลอยฟ้าได้เก่งสักขนาดนี้
ขอจีนขอจีน
啊，
เออเฮ้
好像是，你没有不这样，
ย เฮ้ยเนาะ
เฮ้ย 这个
比比赛比比赛说的，妈比我不得啦，
โอ้โหเจอโปร
一个，
พี่ภพครับนี่พี่ภพจริงหรือเปล่าครับ
你还干得了？俺们是呀，俺们比如啥我给他过了，我把啥？